เคสนี้ปั๊มทำงานทุก สิบสี่ วินาทีนะครับ เรามาลองดูจุดรั่วกัน หลังจากตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ได้ยินเสียงหลังเครื่องซักผ้าตรงก๊อกนี้ ว้าว เสียงลั่นเลย อันนี้จุดรั่วนะครับ อันนี้แค่น้ำประปานะครับ ไม่ได้เปิดปั๊มนะครับ ถ้าเปิดปั๊มแรงกว่านี้ อันนี้จุดรั่วนะครับ รั่วงอเก้าสิบ ข้องอ ไม่พูดดีกว่าครับ อันนี้ต่อขึ้นมาใหม่